นะครับกับสวัสดี
เออ
เอฟ ซี ทุกท่านวันนี้มาหาลุงอบตลุงสวัสดีครับผม
หาดู อ่าสวัสดีสวัสดี
วันนี้จะแบ่งอะไร แบ่งของดี
ดิวตัน
หลิวตัน นกต่ออาชีพ
อ่านกต่ออาชีพดิวตัน
เจ้าอะไร
คูอ่าง
อ่างกี่คำมันอ่างสูงสุดกี่คำ
อ่างซีซี
ถึงสี่ถ้านกป่าเข้าใช่ไหม
ก็ไม่เข้าไม่เข้าอยู่อย่างนี้เดี๋ยวมันก็อ่างเดี๋ยวมันก็ธรรมดา
เออ เอออ่างมั่งไม่อ่างมั่งปกติ แต่มีแน่นอน
อ่าปกติ
คารมค่อนข้างหนาหน่อยนึงใช่ไหมเวลานกเข้า
อารมณ์ดีอารมณ์ดีหนา
เออเล่นง่ายไหมลุง
โอ้
<laughs> เฉลยกี่ตัวแล้วมาอยู่กับลุงเนี่ย
ไม่ โอ้เกือบสิบแล้วว่า
แค่มาตั้งแต่คุณตาเสียเนาะ
โอ้เล่นได้ได้ได้มาตลอด
เออตัดสินใจแบ่งแล้วครับนี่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 ผมเลยวิ่งรถมาเลยร้อนๆนะครับดู
ได้หมานหมาน
หมานดูนี่ดูขนติดพะเนียดพะเนียดก็ไม่ต้องแซม
เออโอ้
<laughs> รุ่นนี้ต่อบอแซมพะเนียดดิ
บอกบอกรุ่นรุ่นนี้บอก
<laughs> เศร้าก็นี่รุ่นโบราณอยู่นะครับผมอันนี้เฉลยใช่ไหมอยู่ข้างหลังนี่
เออเลยเมื่อวานนี้ก็ไป
เฉลยมันหมดเลยใช่ไหม เออ
บนตัวสองตัว
อันนี้นะครับ นี่นะครับเจ้าจอมขมังเวทนะครับ
คนทำบ้านคนทำบ้าน
หลิวตันคูอ่างนกต่ออาชีพนะครับหางไม่มีหักเลยนะลุงเนาะมันรักษาหางดี เข้าพะเนียดง่ายไหม
โอ้ วิ่งเข้าเลยแล้วระวังเนะ
<laughs> เออ
ต้องเร็วต้องเร็ว
ต้องเร็วนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวให้ชมตัวก่อน
เอาเวลาเข้าไปเรียนระวัง
ปีกมันจะห้อยข้างซ้ายเนาะมีตำหนินิดนึงบอกกันนะครับนี่เป็นตั้งแต่ไหนแต่ไร นะครับ ตัวนี้คือโดนกระสุน <laughs> โดนกระสุนนะครับ ค่อนข้างหมานนะครับเริ่มเล่นเล่นคนแล้วเนาะ
ปีกไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
เออ นี่นะครับ
เล่นคน
เออเล่นคนแล้วแต่ป่าก็เล่นนะครับรับประกันเลย
เข้าป่า
เสียงเล็กนะครับเสียงเล็กคารมแก่คูเนาะมีอ่างนะครับหลิวตันตัวนี้
อย่างเดียว โอ้อย่างเดียว
เออราคาตึงหน่อยนะครับผมก็จะให้โปรสงกรานต์ให้ราคาที่ลุงแบ่งให้นี่แหละเนาะลุงเนาะ
ต่อมีพลาด
เออนะครับ
เป็นนกเขา
เออ นะครับปีกห้อยฝั่งซ้ายนะครับเจ้าจอมขมังเวทนะครับ
เขาเนี่ยตัวนั้นก็เล็กยังดีอยู่นะ
นี่ครับเวลาคูหน้าหักๆนะครับ นี่นะครับคูคน
นั่นก็ซับ เอ่อซับลิ้นควายนะ
นกนกมันอายุดีนะครับ
ตัวนั้นนะ
อายุเยอะแล้วนะครับแต่หมานเล่นยังเฉลยดีอยู่เลยเนาะลุงเนาะ
โอ้สุดเลย
แย่ขึ้นนี่เรียกเลยไหมเนี่ย
เอาเลยละ
<laughs> เผลอๆขันในมือ เป็นยินนกป่าอันนี้คือต่อเกรดเอ เออ
นกรุ่นนี้แล้วมันต้องไม่ต้องฟื้น
เออนะครับ จวดๆนะครับตัวใหญ่ดีเนาะแต่เป็นนกเสียงเล็กนกตัวใหญ่นะครับ
เสียงเสียงพอดี
สมกับคุณ
ถ้าถ้านกต่อพอดี
สมกับคุณตาเลิศแกหวงตัวเนี้ยตอนนั้นผมไปถามแกก็ไม่แบ่งให้
แกบอกขายใครหรอเพราะนกเก่าทางนี้
ใช่ เออนะครับ
มันเป็นนก
เออ
ขายบ่ได้
อืมมันจะมีอ่างเป็นบางยกนะครับแต่มีแน่นอน
สี่คำ
ถึงสี่คำใช่ไหมอ่างชัดๆเลยใช่ไหม
ชัดเลยละชัดเจนชัดเจนเลย
โกโกโก้เลยใช่ไหม อืม เออตันตึ๊บไม่มีหลุดกุก
มันจะเล่นมันจะเล่นคนหน่อยแค่นั้นเอง
เอออ๋อมีครูผสมครูกุกใช่ไหมลุงเออริวตันแต่มีครูกุกครูอ่างแปลกเหมือนกันเนาะ
อ่านั่นแน่นั่นแน่นั่นแน่
นี่นะมันจะเป็นนกหมานๆนะครับมันจะแปลกๆงี้ครับ เออริวตันมีครูกุกครูอ่างนะครับ
นิวตันกับหลายปีแล้วนกมันไม่มีกุก
เออ เออตันตึ๊บ
ขันยังไงมันก็บกุก
<laughs> นี่นะครับเล่นคน
มันจะเล่นคนหน่อยแค่นั้นเอง
เออ หางเนียบเลยนะครับ
คนเข้าเข้าต่อแล้วมันจะ
เออหางเนียบเลย
เปิดท่ามันจะคูคนอยู่นั่นนะ
<laughs> อืม
รีบเอาขึ้น
เออลุงเอาเอาไอ้ตัวนู้นมาเทียบตรงนี้สิให้มันเรียกให้ฟัง ตัวนี้มันจวดอยู่แล้วทั้งวันนะลุงเนาะเล่นได้ทั้งวันนกตัวนี้ นี่ครับ แก่คู่นะครับ
อืม
ต่ออาชีพนะครับมีตำหนิที่ปีกข้างซ้ายมันโดนกระสุนตั้งแต่
ดูอย่างเดียวนะ
ได้มาใช่ไหม
หลายปีแล้วตั้งแต่
<laughs>
ได้ที่แรก
เออ ริวตัน
พลาดแล้วมันเข้าอยู่ปีนี้
นะครับอ่าแต่ถ้าใครเอาก็โอนมาเนาะเดี๋ยวรอส่งหลังสงกรานต์ตอนนี้รถมันหยุดวิ่งนะครับ
นกมีประวัติ
เออ ตัวนี้คือนกน่ะเรียกละ เออเออมีคูกุกนะครับมีคูกุกด้วย แล้วคารมดีด้วยนะลุงเนาะ นี่ครับมันจะหมานตรงนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะ
มันมีอยู่แล้วไอ้คารมเนี่ยมันยังไงมันก็
หนาตัวนี้คารมค่อนข้างหนา
ปล่อยเต็มที่แล้ว นกมันรุ่นนี้แล้ว
อืม นิวตันคูกุกคูอ่างนะครับ
ตัวนู้น เชื่อตัวนู้นว่าตัวนู้นตามอยู่สามปีแล้วตัวนั้น
<laughs>
เขาต่อได้แล้วเฝ้าไปเฝ้าเอาอยู่สามปี
เออ เอาเอาเร็วเร็วเร็ว
โอ้
จวดนะครับไม่ต้องห่วงเสียงเล็กเนาะใครชอบนกเสียงเล็กหองๆนะครับ ตอนนั้นว่ายังไม่แบ่งนะเพราะพวกคุณตาแกเพิ่งเสียใหม่ๆเออ
นกมันมีประวัติ นกรับประกันแล้วนะนกเขาแท้
เออ <laughs> แล้วรับประกันการเล่นไหมลุงตัวนี้
ป่านกภูเขาเลย
ฮะรับประกันการเล่น
อืมเว้น รับประกัน
เออแย่ขึ้นเอาเลย
เอามา นั่นเลย ไม่ต้องเอามาคืนค่าแล้วเดี๋ยวเอาเงินคืนให้ถ้าไปต่อไม่เอา
เออ เออ <laughs> รับประกันกันนั้น
ถ้านกเข้ามาไม่สู้ดิ
เออ
บินข้ามหัวมันก็คูแล้ว
เออตัวนี้นะครับครูรัดเลย
เก่าเลยไง
เก๋ามากแล้วเล่นดีนะครับแล้วเป็นนกหมานนะครับ
นกหมานนก
ใครถูกใจโทรมาเลยนะครับราคาอาจจะตึงๆหน่อยตัวนี้ นิวตันคูอ่าง
เล่นดีนกตัวนี้หมาน
คูกุก
มันจะเล่นคน
นกมานานแล้วครับ ว่าแล้วคุณตาเลิศแกห่วงของแกจังเนาะ
อืม
ลุงเอาไอ้ตัวนู้นมาจดดิไอ้สาม ที่มาใหม่ คูกุกผสมคูอ่างครับมีเป็นบางยกนะครับแต่เวลานกเข้านี่จะเอ่อมีให้ได้ยินนะครับ
เอาที่ไว้
เออมีคูกุกนะครับ นี่ครับความมันจะหมานตรงคูกุกนี่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับผม <laughs> หลิวตันนะครับโยนไม่มีกุกนะครับ แปลกเหมือนกันนะครับนานๆจะเจอนะลุงเนาะหลิวตันคูกุก คูอ่าง
ไม่ดูตัวผู้ก่อน
นี่นี่อยู่นี่ ดูมันจะจวดไหม อยากให้มันเรียกปล่อยคารมให้ฟังลงปีกทั้งวันแล้วมั้งเนี่ยลุง
ไก่มัน
โอ้คูดีดี
ตัวนี้หยุดไปปีกว่า
เออ
เล่น เพิ่งเล่น
ไอ้นี่จับยังไงก็เล่นได้นะลุงเนาะนกอะ
โอ้
แก่คู่นะครับรับประกันเลย เล่งนกดีแล้วหมานด้วยนะครับ
ไปยังไงมันก็เอาตัวนั้น
อืมตัวใหญ่หางยาวแต่เสียงเล็ก เล็กใสเล็กหองนะครับ นกต่ออาชีพนะครับเกรด
น้อยพุ่มใหญ่พุ่มหนาไม่หนาไงมันเอาหมดอะ
เอเลยตัวนี้นะครับมีตำหนิที่ปีกข้างซ้ายนะครับมีบอกกันตรงๆใครถูกใจก็เอาไป
วางดินมันก็
ใครไม่ชอบก็ผ่านนะครับราคาโทรมาหรือ add ไลน์มานะครับไม่ถ้าใครไม่สะดวกโทรก็เม้นเบอร์ไว้เดี๋ยวผมโทรไปนะครับผม อ่านะครับ เดี๋ยวก็ลงปีกเรียกนะลุงเนาะ หมดวัน ดูครับดูดูลีลานะครับในพะเนียดก็อย่างนี้นะนะลุงเนาะเวลานกเข้า อยู่กับลุงนี่ได้เป็นสิบกว่ากับยี่สิบแล้วนะครับขนาดมาแป๊บเดียวตั้งแต่คุณตาแกเสียนะครับ เออนะครับก็เลยตัดสินใจแบ่ง เอฟ ซี นะครับหลายท่านถามเข้ามารอบนั้นนะครับ นะครับ คนยืนไม่ได้นะลุงเนาะครูไม่หยุด <laughs> ต้องนั่งเงียบๆนะครับถึงจะเรียก โอ้โหเก่าจริงๆเออลุกปั๊บนี่คูเลย
ไปไกลกันเลยวิ่งหมดวันแล้ว
นกป่าขยับไม่ได้นะลุงเนาะนกตัวเนี้ยคูแหลกเลยนะครับ
อืม
เร่งเนาะเร่งนก
เล่นนะ ต้องห่วงนกป่าเข้ามัง
ได้ยินนี่ขันในมือเลยบางที
ขันทั้งมือนะถ้าถ้าได้ยินนกป่าหรือมันรู้ว่ามีนี่เผาเลยละ
<laughs> เออ
มันไม่ทันจับพะเนียดไว้อยู่หลังรถมันขัน <laughs> เออจะรีบรีบหาทาง
เออ
พลาดเลย
เล่นต้นเล่นพุ่มสบายเนาะนกตัวนี้
นะ
ดินมันวางดินขันไหมในพะเนียดนะ
ฮะ
วางกระดินขันไหม
โอ้ยมันก็ขันอะไร
เออแต่ก็ไม่ได้สายดินเนาะ
พักเที่ยงนี่วางดินไว้เลย
เออ
โอ้โห
เออมีคารมนะครับถ้านก
ก่อดินก็ได้ก่อดิน
ถ้านกเข้านี่คารมถี่ยิบนะครับ
อืมอืม
อันนี้มันเรียกตัวเดียวนะลงปีกแล้ว
เรียกคุณครูผสม สับ อารมณ์ ได้ มันดี
เล็กใส ใครสนใจโทรเลยนะครับผม โอนไว้แล้วรอส่งหลังสงกรานต์เนาะรอสักหน่อยเนาะลุงเนาะ
แต่ตัวนั้นยังไม่ค่อยคารมเท่าไหร่นะ
อืม เสียงเล็กยังไงมันมีเป็นนกคารมถี่อยู่แล้วครับ นี่ครับ ปีกเขาจะมีห้อยนิดนึงข้างซ้ายมันโดนกระสุนตั้งแต่ได้มาเนาะ นกตัวนี้ไม่ได้เป็นนกที่ต่อได้เนาะ โดนเป็นนกที่ยิงได้ใช่ไหม
โดนยิงโดนยิงตก
เออโดนยิงโดนยิงแล้วเอามาเลี้ยงแล้วมันไม่รู้ว่ามันเป็นหลิวตันเนาะทีแรกอะเนาะลุงเนาะ
เอามาเลี้ยง
อ่ะ
ต่อเข้ายาก
ยิงได้จากบนเขา
เพราะว่าต่อมันดัง
คน แล้วก็เอามาเลี้ยงนะครับ
ต่อมันมันเข้า
เป็นหลิวตันนะครับ ฟุกนะครับ หลิวตันคูอ่างคูกุกด้วยนะครับ นะดันหมานดีเนาะลุงเนาะ เฉลยคาดว่าประมาณกี่ร้อยตัวแล้วนก
โอ้
<laughs> ฮะ ตัวนี้ สามร้อยขาดไหม
ร้อยสองสองร้อยอยู่วะ
ฮะ เนาะ มันเปลี่ยนมือกันไป
ที่เห็นเห็นนี่ก็เป็นร้อยเลยเนี่ยเขาเลี้ยงกันอยู่เนี่ยเฉลยมันนะ
อืม เออ ที่ยังอยู่
เออ
ไอ้ที่ปล่อยปล่อยไปก็ไม่รู้เหมือนกัน
ยังอยู่เลย เจ้านั่นก็ยี่สิบกว่า
อืม
เลี้ยงอยู่
หลิวตันนะครับหลิวตัน อ่ะ เดี๋ยวให้ครูปิดคลิป นิ่งๆนะครับ ปีก่อนก่อนคุณตาแกจะเสียนั่นผมไปเห็นแล้ว แต่แกไม่แบ่งให้
กล้าแบ่ง
เออ เท่าไรแกก็ไม่ขายนะครับ ตัวนี้ตอนนั้นนะครับ ตอนแกยังยังมีชีวิตอยู่นะครับ
ให้นกมันให้กันไปที่ไอ้น้องกันนี่แหละ
อืมนะครับ อืม คุณตันเลิศนะครับ เออ คูกุก มันเป็นคูกุกเนาะลุงเนาะ
เออ
คูกุก อืม หลิวตันคูกุก <laughs> มันหมานตรงคูกุกนี่แหละวะ เนาะ
อืม
ลุงก็ไม่ค่อยได้เจอเนาะ
ก็ดูเกี่ยวหลายอย่างตำรามัน
เออ เออ นะครับ
นกมันจะเก่า
อ่างผสมคูกุกนะครับ
นกมันไม่เก่านกมันไม่นั่นมันก็
ดูครับ นิ่งๆนะครับ จับได้เลย มันเก่าจัดนะครับ อืม บางทีก็อ่างนะครับ บางทีก็คูกุก อืม รับประกันการเล่นนะครับ เล่นคนด้วย เอ้า เร็ว
เล่นคนเล่น
เออ มันเป็นคูกุกซะส่วนมากนะลุงเนาะ
เล่นได้ทั้งวันเลยวันนั้นไปลองลองไปดู
เออ เออ
ได้มาสองตัวโอ้ผมนกผมร้อนร้อน
ได้กี่ตัว สองตัว อืม
ทั้งวัน
หลิวตันคูกุกนะครับ
สิบไม้ยี่สิบไม้ลองทดลองดูลงมาขึ้นลงมาขึ้น
เออ เล่นทั้งวัน ยิ่งออกยิ่งจัดเนาะ
โอ้โห
นกเก่าๆแบบนี้ ใครอยากได้นกต่อที่ว่าเล่นแล้วตัวเดียวจบเลยนะลุงเนาะ ราคาตึงหน่อยแต่จบเนาะ
อืม จบเลย
อ่ะเดี๋ยวผมก็หิ้วกลับเลยวันนี้ไม่ยากนะครับ เอฟ ซี ท่านไหนสนใจก็โทรมา
เรื่องเล่นไม่ต้องกลัว
เอานะครับ เร็ว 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 นะครับ ของแท้แน่นอนเนาะลุงเนาะ
อืม
อ่ะ โอเคครับ
แปลกหน้านะนะมันไม่กลัวใคร
เออ ไม่มีกลัว ไม่มีเปลี่ยนหน้าเนาะ
ไม่กลัวใคร
เอาเร็ว เร็ว
นกป่าก็มาสองมาสามมันก็ไม่กลัว
<laughs> อืมนี่นะครับ
โอ้วนแล้ว
สวยดูลาย
เออเล่นเล่นอยู่เรื่อยเลยหมา
ลายสวยมาก โอ้โห
จะได้
นะครับ เร็ว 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 เจ้าจอมขมังเวทนะครับ ตัวนี้
กล้อง
อ่ะ ใครสนใจนะครับ โทรมาสอบถามได้เลยนะครับผม
ไม่เคยเห็นกล้อง
<laughs> นกบินผ่านนี่คูรัดเลย อ่ะ ใครสนใจนะครับ ริวตัน
คูเลยละถ้าเห็นนกพวกนี้คูเลย
นกต่ออาชีพนะครับ ตัวนี้อาชีพ
เออ
หางไม่มีหักนะครับ อันนี้ลุงแกเล่นอยู่นะ ออกล่าสุดนี่วันไหนอะ ฮะ เอาไปต่อล่าสุดนี่วันไหน
นู่นอ๋อเมื่อเนี่ยสามสี่วันเนี่ย
ได้กี่ตัว
สองตัว
ได้สองตัว
ไปต่อเขาบอกว่ามันมีนกอ่างนกอะไรผมก็ลองไปลองดู
ขนาดไม่ค่อยมีนกนะครับนี่ เอาใครสนใจนะครับเจ้าจอมขมังเวทนะครับ
นกป่าผมมีนกป่า
ใครอยากได้นกเล่น นกมงคลด้วยโทรมาเลยนะครับ อ่ะ โอเคครับ คลิปนี้ก็จะปิดคลิปไว้เพียงแค่นี้ครับ
ต่อครับ
สวัสดี สวัสดีครับลุง สวัสดีครับผม
อ่าสวัสดี
ใครได้ไปคุ้มค่าเนาะตัวนี้
โอ้
เนาะ
หายากหายากอย่างมันยาก
<laughs> หายาก เออ นะครับ เล่นดีๆนะครับ อ่ะ โอเค สำหรับนี้สวัสดีครับ